โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ทั้งหมดนะครับ แจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง วี ทู เอ็น นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแจกโมเดลของ iWall นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนวิธีการทำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์ตัวนี้ไว้ในใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดไปตรงไฟล์นะครับ import นะครับ โอ บี เจ นะครับ เป็นไฟล์ โอ บี เจ นะครับ โมเดล ตัวนี้นะครับ นี่ เราได้มาแล้ว แล้วก็กด Ctrl C Ctrl V เลยนะครับ ค่อยๆจัดนะครับ มันมีประมาณสี่อันนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการลงสีของ iWall ต่างๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้าไปตรง Shading เลยนะครับ พอถึงเข้า Shading ปุ๊บ พอเราทีนี้เราก็ลากมาใส่เลยนะครับ ค่อยๆลากนะครับ ทำตามผมไปเลยก็ได้นะครับ สีเขียว โอเคนะครับ แล้วเราพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่หน้า Layout นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้มันยังมองไม่เห็นอะไรครับ เราก็เพิ่มแสงมาก็ได้ A Light Sun โอเคนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับที่จะแจกนะครับ ก็ถ้าผมอยากให้มีอยากให้แจกอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอะไรที่ผมมาแจกนะครับ ขอบคุณครับ